บอกลาเต่าดำกับฟูจิอาร์มพิทเจล เจลขัดรักแร้ขาว
วิธีใช้ของโมเมนะคะโมเมจะใช้แค่หนึ่งข้อนิ้วชี้เท่านั้นนะคะทุกคนนี่ texture ของเขานะคะจะเป็นเนื้อสครับที่เป็นเนื้อเจลเป็น invisible scrub ที่ขนาดเล็กมากคือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอ่ะเวลาขัดเนี่ยก็ไม่รู้สึกระคายเคืองเลยนะคะไม่แสบผิวด้วย ตัวนี้นะคะโมเมจะใช้ประจำนะคะก่อนอาบน้ำนะคะทั้งบริเวณรักแร้นะคะหรือว่าข้อพับค่ะ พอเราขัดวนๆไปนะทุกคนนี่จะเห็นเป็นคราบขี้ไคลนะคะเป็นคราบโลออนบ้างแหละนะคะชั้นผิวเซลล์ที่เสียนะคะก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้เลย เรามาดูผลหลังจากขัดกันดีกว่าค่ะทุกคนว่ามันจะเป็นเช่นไรนี่คือขาวผ่องเนียนขึ้นเยอะมากนะคะทุกคนคือบอกลาค่ะเต่าดำคืออะไรเอ่ย หนังกงหนังไก่ก็ไม่เห็นเลยเด้อแถมตัวนี้นะคะเขายังช่วยดับกลิ่นด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวโมเมจะแปะพิกัดเอาไว้ให้นะคะเพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดของดี